อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป
คุณคุณลำพาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นไรคะ
ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะหางตามันกระตุกกระตุก
อ๋อ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะโบราณเขาว่า ขวาร้ายซ้ายดีค่ะ
ฮะ
อะไรล่ะคะอะไรล่ะคะ
ฉันกระตุกข้างขวาเนี่ย ก็จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะสิ โอ๊ย ตายแล้ว
นางหวี
อะไร
มานี่เลย
อะไร
สารภาพมาซะดีๆว่าแกก่อเรื่องอะไรร้ายๆไว้บ้าง
โอ้โหปากป้านี่นะแล้วจะมาโทษฉันทำไมเนี่ย
อ้าวอะไรที่ไม่ดีในบ้านเนี่ยเป็นแกทั้งนั้นแหละถ้าไม่โทษแกแล้วจะเป็นใครฮะ
คิดไม่ออกจริงๆหรอป้าว่าใครก็แม่ลิตาของป้าไงล่ะวันๆทำอะไรก่อแต่เรื่องวุ่นวายอยู่ได้
ทำไมทำไม ก่ออะไรเดี๋ยว
เอาก็จริงๆนี่ป้าก็ดูสิเอา
นางหวี
พอแล้วเงียบทั้งสองคนนั่นแหละ นางหวีเนี่ยมันพูดถูก ตั้งแต่นาริตามาอยู่บ้านเรามีแต่เรื่องวุ่นๆทั้งนั้นเลย สงสัยจะทำให้ชินภัทรน่ะเดือดร้อนอีกแล้ว หางตาฉันเนี่ยกระตุกกระตุกอย่างเงี้ย
ของเขาแรงจริงป้า
โอ้โห
หงายลง
กระตุกแรงมากกว่านะ
เลิกโทษ
มีอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ทางออกอยู่ที่ไหนนะ โอ๊ย
อริตา
นี่ คุณอย่าเข้ามานะ
อริตาเธอเลิกวิ่งหนีทีได้ไหม
ฉันไม่ฟังคุณทั้งนั้นนะคุณอย่าเข้ามานะ
แถวนี้มีระเบิดนะอริตา
คุณเลิกยุ่งกับฉันได้ไหมอะ
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะอริตา
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
อริตา
อย่าเข้ามาฉันบอกว่าอย่าเข้ามา
ทำไมอริตาอริตา บอกว่าอย่าวิ่งอริตามันมีระเบิด อริตาอริตาอย่าเข้าไปแถวนี้มีกับระเบิดอริตา
โกหกฉันไม่เชื่อคุณหรอกคุณเห็นฉันเป็นเด็กอมมือหรือไงเล่าโกหก
อริตา อลิตา
เฮ้ย ทางออกมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อลิตา ฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้
คุณอย่าเข้ามานะ
ฉันบอกว่าอย่าขยับอลิตา
ทำไม คุณจะฆ่าฉันหมกป่าเลยใช่ไหมไอ้คนใจร้าย
หยุดพูดให้ฟังฉันก่อนอลิตา อย่าเพิ่งขยับ รอบๆตัวเธอมีแต่ระเบิดทั้งนั้น
ฉันไม่เชื่อคุณหรอก ระเบิดที่ไหนกันไม่เห็นหรอว่ามันมีแต่ไม้สีแดงๆปักเอาไว้เต็มเลยอ่ะไอ้คนโกหก
ก็นี่แหละไอ้ตาระเบิดทั้งนั้นเลย ถ้าเธอไม่เชื่อนะ เธอดูที่ขาฉันสิ
คุณชินภัทรระเบิดเต็มไปหมดเลยอะระเบิดเต็มไปหมดเลย
ก็ใช่สิอลิตาอย่าขยับนะอย่าขยับ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวฉันจะเข้าหาเธอเอง
เร็วๆสิ คุณมาเร็วๆสิคุณวิ่งมาเลย
วิ่งมาได้ยังไงเราระเบิดทั้งนั้นเลยอะ
เร็วกว่านั้นอีกก้าวมาเลยนี่มาทางนี้ค่ะ ไม่ได้ยินแล้วฉันบอกให้เร็วๆฉันกลัวจะตายอยู่แล้ว
อยู่เฉยๆเนี่ยบอกเงียบๆด้วย เงียบๆได้ไหมคนใช้สมาธิอยู่นะ
วันหลังบอกให้มันเร็วๆกว่านี้ได้ไหมเล่า
ก็บอกแล้วฟังไม่เล่า มันจะวิ่งหนีนั่นแหละ
นี่คุณเร็วๆหน่อยได้ไหมมันไม่ต้องช้าขนาดนั้นหรอก
เร็วที่สุดแล้วอลิตาระเบิดเลยเว้ยไม่ใช่ขนมครกบ้าเปล่า เฮ้ย
เราทำไงอะ
อยู่เฉยๆนิ่งๆ เธอฟังฉันนะ ค่อยๆขยับมาทางซ้าย ช้าๆ ทำตามฉัน ทางซ้ายช้าๆนะอลิตา
ซ้ายเหรอ
ทางซ้าย
อือฮะ
ค่อยๆ ซ้าย
อือ
ซ้าย
อ๋อ
ก้าวค่อยๆค่อยๆอลิตาใจเย็น อย่าก้าวแรงได้ไหมอลิตา
ขามันแข็งก้าวไม่ออกแล้วอ่ะ คุณ
โถ่อลิตา
จริงๆขอให้ฉันขี่คอได้ไหมอะนะขี่คอนะนะขอร้อง
เธอนี่มันวุ่นวายจริงเลยไอ้ตาเบาๆช้าๆใจเย็นฉันขอร้องไอ้ตา ฉันไหว้แหละฮะ ทำอะไรช้าๆ เบาๆได้ไหมอลิตาอลิตาโอ๊ย